ยังล่ะ
มันต้นกระชายหน่อย
กระชายครับกระชายผมปลูกเองมันอยู่ตรงนู้นน่ะ มันกิ้งคลอกอยู่แล้วทีนี้ผมย้ายมันไว้ตรงนี้เอาดินใส่ ก็เลยงามเลยทีนี้มีแต่คนสนใจเลย ซื้อต่อไหม
ว้า
นี่
ทำอะไร
กระชาย
กระชาย
มันอยู่ตรงนู้นแล้วย้ายมาปลูกตรงนี้
อ๋อ
น้ำท่วม
งามเลยทีนี้สวยงามเลย ครับผม วันนี้ก็อัปเดตให้ดูครับอัปเดต วัดอุณหภูมิ ตรวจทุกวันครับตรวจทุกวัน ตรวจทุกวันแต่ ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกวันนะครับเนาะเดี๋ยวเบื่อกัน เขาไม่ได้ไปไหนตรวจแต่อุณหภูมิ มาเลยครับเนี่ยอุณหภูมิมีแล้ว มาตรวจอุณหภูมิมา
ต่อไปต่อ
ไปดูหนู ครับผมพอตรวจอุณหภูมิเสร็จแล้วก็ไป ดู กับดักใส่หนู หนูมันเข้าไปอยู่ในรถ ก็เลยเอากับดักไปดักไว้ ไม่งั้นงานงอกอีกครับ จะได้เสีย ค่าซ่อมอีก เดี๋ยวมันจะเข้าไปกัดสายไฟ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ นะครับอยู่ห้องใต้ดิน ได้แล้วครับ4ตัว จะใส่ไว้ครับเผื่อมันเข้ามาอีก นะครับห้องใต้ดิน พวกก็เอาของมาเก็บด้วยงานระบบ ไม่รู้จะได้ไหมวันนี้ รถจอดนานครับรถจอดนานไม่ได้ สตาร์ทสักทีเมื่อวานมาสตาร์ทไว้ แล้วก็ เดี๋ยววะ ไม่โดนครับไม่โดน หมดละมั้ง นะครับเป็นแบบนี้ ผมให้ดู ซื้อมาจากตลาดกีบหมูครับนานแล้วล่ะ นานแล้ว อันละ29 บาท ใช้จนคุ้ม นะครับข้างในจะเป็นเหยื่อ ใส่ข้างในไว้ นะครับ ผมจะทำให้ดูครับใครมีไอเดียก็ไปแต่งเติมได้ทำเป็นนะ นี่โอ้เรียบร้อยเก็บโดนมือ นี่ครับ นะครับ แต่ก็จะเป็นเหยื่อตัวเสียบเหยื่อ กับดักตัวนี้ ดักได้แล้วประมาณ50กว่าตัวเนี่ย50กว่าตัว สำหรับหนูบ้านนะครับเนาะหนูบ้าน เพราะรูไอ้ปากทางเข้ามันเล็กไปหน่อย นะครับ2 นิ้วห่างๆ3 นิ้วห่างๆก็ได้ หนูบ้านหงขาวกระแตก็ได้นะกระแตก็ลอกกระแตได้เลย นี่รูไว้สำหรับมัดเชือกไว้ กันถ้าโดนหนีเด้งหนี นะครับใส่ไว้อีกก่อนเผื่อมันมี ไม่แน่เนาะมัน หนูมันอยู่ทุกที่แหละ แล้วเข้าไปกัดสายไฟอีก มืดนะครับมืดมัน รถไม่ค่อยได้สตาร์ทรถ ถ้าเรา ไม่ถอดขั้วแบตไว้ไงมันจะ รถมันจะดึงไฟแบตเตอรี่มันใช้งานตลอดไง ถึงเรามาสตาร์ทแต่มันก็ใช้งานตลอดนะ ก็เลย ถอดขั้วแบตเตอรี่ไว้ครับ ไม่งั้นเราเวลาเราฉุกเฉินเราจะใช้งาน มาสตาร์ทไม่ติดเลยเคยเป็นแล้วครับได้เข็นจนโอ้โห นะครับมาดูทุกวันหลังจาก วัดอุณหภูมิเสร็จ กักตัวตั้งแต่วันที่18เดือนนู่นนะครับเดือนที่แล้วนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่29 20แล้วล่ะ เดือนกว่าแล้ว งานก็ไม่ได้ทำ ก็จะกลับบ้าน เดือนต่อไปเดือนที่จะถึงนี้ก็ไม่มีตังค์กลับแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้ทำงานเป็นเดือนเนาะเอาตังค์กันไหนอะ ซื้อกินกินทุกวัน เยียวยาก็แค่นั้นนะครับมันไม่ทั่วถึงหรอก ได้ก็ไม่คุ้มเสียหรอก งานใกล้เสร็จแล้วโครงสร้าง ก็จะได้หนีแล้ว จะรอพิษ โควิดโคตรอักก่อน ลำบากจริงๆครับ บอกเลย ไปไหนก็ไม่ได้ครับไปให้ได้แค่ตรงนั้นแล้วครับนี่แหละ เรา คิดไเลย นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม เข้าห้องกักตัวแล้ว <coughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ